สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อไปนะคะ แอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ 29 นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ว่าแนวทางเข้าหรือหลุดนะคะ แอดให้เด่น 9 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเข้ารอบเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋า เข้ารอบเฉพาะกิจ 91 นะคะ ตัวเน้นตัวฟันและตัวอัดนะคะ 91 นะคะ พี่น้องจ๋า มาดูนะคะ สูตรตัวรองนะคะ ตัวรองก็เข้านะคะ 91 นะคะ 71 นะคะ แล้วก็ 21 นะคะ พี่น้องจ๋า ก็มาในชุดกันด้วยนะคะ 25 นะคะ 25 มาในรอบปกตินะคะ 25 นะคะ แล้วก็ 21 นะคะ อันนี้ 25 ตัวเน้นนะคะ 21 ไม่ได้เน้นนะคะ แต่ก็ถือว่าเข้านะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่หยิบจับไปแล้วได้นะคะ พี่น้องจ๋า หยิบจับไปแล้วได้แล้วโดนเนาะ มาดูเลขในตารางนะคะ เลขในตารางก็มาแตก 3 ตัวรอบ VIP นะคะ 021 นะคะ 021 นะคะ แตก 3 ตัวนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ก็พอได้ค่าปลาทูนะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ ของวันที่ 30 นะคะ พี่น้องจ๋า พรุ่งนี้มีแนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะคะ มีแนวทางรัฐบาลไทยด้วย ไปลุ้นกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 30 เดือน 12 นะคะ 2564 นะคะ แอดเพียรนะคะ แอดก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกเลิฟ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกๆการติดตามรับชมนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ แอดได้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แต่แอดไม่มีเวลาตอบนะคะ แอดก็กดหัวใจให้เนาะ แนวทางฮานอยนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะ แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ มาดูเลขในตารางนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ มี 4 มี 2 มี 5 มี 0 มี 7 มี 3 นะคะ สามารถจับ 3 ตัวได้นะคะ จับวินได้นะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าแอดไม่ได้ลงให้หลายคลิปนะคะ มีสูตร 1 เม็ดเดียว แล้วก็สูตรวัดใจนะคะ ถ้าจะเอา 3 ตัวก็จับในตารางได้เลยนะคะ พี่น้องจ๋า มาดูตัวเด่นนะคะ แอดเม็ดเดียวนะคะ แอดให้เด่น 2 นะคะ รองที่ 0 นะคะ ตัวรองก็มาดีอยู่เนาะ เม็ดเดียวนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ทำไปตามสูตรนะคะ พี่น้องจ๋า วันพฤหัส 0 มักมานะคะ เหมือนอย่างที่แอด ถ้าใครไปดูสูตรวัดใจนะคะ อย่างที่แอดบอกนะคะว่า 1 มานะคะ มา 95.95% เลยเนาะ สำหรับอันนี้สูตร อันนี้คือสูตร อันนี้วันที่ 29 นะคะ อันนี้คือสูตร 1 สูตรวัดใจนะคะ แอดบอกว่า 1 นะมาแน่นอนนะคะ วันพุธนะคะ วันพุธมี 1 แน่นอนเนาะ ก็มาจริงๆนะคะ พี่น้อง 12 นะคะ 48 มานะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านนะคะ ที่ดูทั้งสองสูตรนะคะ แล้วไปเป็นแนวทางนะคะ มารูด 2 กันนะคะ 20 นะคะ คู่เด่นเลยเนาะ 21 22 จะมาอีกไหมเนาะ 22 23 24 25 26 27 28 29 นะคะ มาดูชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋า ชุดกันของวันที่ 29 นะคะ เข้า 2 คู่นะคะ เข้า 2 นอยนะคะ สำหรับชุดกันเนาะ แอดก็คัดมาให้แบบเน้นๆเลยนะคะ สำหรับชุดกันเนาะ แอดให้กัน 31 นะคะ 05 08 07 ก็ชอบอยู่นะพี่น้อง 07 นะคะ แต่จะกันหลายคู่ก็เยอะไปเนาะ 07 ก็ชอบอยู่นะ 07 นะคะ แอดก็คัดมาให้เน้นๆนะคะ 32 ก็งามนะคะ 32 ก็สวยนะคะ สูตรนี้ก็เน้นไปที่รอบพิเศษนะคะ ดีไม่ดีจะมาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ พิเศษปกตินะคะ แต่บางเว็บบางพื้นที่นะคะ ไม่มีเฉพาะกิจเนาะพี่น้อง บางพื้นที่ไม่มีนะคะ ก็หยิบจับไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ เที่ยวไหนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พี่น้องจ๋า ไปกลับบนล่างนะคะ ไปเที่ยวไหนก็ขอให้สนุกนะคะ สุขกายสบายใจนะคะ ลุ้นหวยไปด้วยนะคะ เนาะพี่น้องเนาะ ไปดูกันนะคะ เม็ดเดียวคือ2นะคะ ตัว0นี่คือตัวรองนะคะ พี่น้องจ๋าตัวกันไปนะคะ มาดูตัวที่แอดชอบนะคะ ของเมื่อวานเข้า91รอบเฉพาะกิจก็ตัวชอบนะคะ คู่เด่นเลยนะคะ2002นะคะ28นะคะ29 25นี่มาแล้วก็อาจมาอีกได้นะคะ29 25นะคะ มาแล้วก็มาอีกได้ นะคะ27นะคะ ขอชอบ6คู่แล้วกันเนาะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ23นะคะ แอดไม่ได้จับให้นะคะ ก็เลยมา ติ๊กชอบตรงนี้เนาะ มาดูชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าชุดกัน ชุดกันเมื่อวานแอดให้10 25 21นะคะ10 25 21มา2คู่25กับ21เนาะ มารอบปกติ แล้วก็ VIP นะคะ ไปดู วันนี้ชุดกัน แอดชอบไปที่05กับ08นะคะ07ก็ชอบอยู่นะพี่น้อง แต่13นี่ไม่รู้สึกว่ามาบ่อยนะคะ แอดก็เลยกันให้เนาะ ก็เอาเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ